สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพบกันวันนี้ 25 กรกฎาคม 2564 ตี 4 เศษครับ ตั้งแต่เช้ามืดดึกเลยครับมาทักทายพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมันสำปะหลังนะครับหลายวันก่อนเราได้ขึ้นคลิปบอกว่าโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังงวด 9 เนี่ยจะจ่ายวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ในคลิปนั้นเราคาดการว่า ราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงน่าจะเกิน 2.30 บาทแต่ไม่น่าจะเกิน 2.40 บาททำนองนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วนะครับเมื่อ 23 กรกฎาคม 2564 ปรากฏว่าเราคาดการไม่แม่นยำเลยนะครับคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา 2.46 บาท ซึ่งเป็นราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงที่สูงมากครับ ทำให้งวดนี้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจะได้เงินส่วนต่างน้อยมากทีเดียวนะครับเราคาดการณ์ว่าไม่น่าจะประกาศเกิน 2.40 บาทแต่ว่าเกิน ถ้าประกาศราคาสูงก็พี่น้องชาวสวนมันจะได้เงินส่วนต่างน้อยครับก็ จริงๆแล้วราคาตาม ภาคอีสานตามบ้านนอกตามชนบทต่างๆที่เขาติดไว้ตาม ลานมันที่รับซื้อมันไม่น่าจะสูงถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าก็คณะกรรมการประกาศออกมาแล้วก็ต้องยอมรับตามนั้นครับ ก็นี่คือราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง สำหรับคำนวณชดเชยส่วนต่างงวด 9 นะครับ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่ 1 เมษายน 63 เป็นต้นมานะครับมีสิทธิ์ได้รับเงินและก็เงื่อนไขก็คือ มีระยะเวลาเก็บผลผลิตนะครับนับจากวันเพาะปลูกไม่น้อยกว่า 8 เดือนนะครับหัวมันสดเชื้อแป้ง 25% ราคาประกันที่รัฐบาลตั้งไว้กิโลกรัมละ 2.50 บาท ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาเมื่อ 23 กรกฎาคม 2564 ประกาศราคา 2.46 บาทครับ เกษตรกรได้รับการชดเชยส่วนต่างงวดนี้น้อยมากครับ ได้รับการชดเชยส่วนต่าง 0.04 บาทต่อกิโลกรัมหรือว่ากิโลกรัมละ 4 สตางค์นะครับ ก็ รอรับเงินส่วนต่างประมาณวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ครับได้เงินส่วนต่างน้อยมากครับงวดนี้ ผู้ระบุวันเก็บผลผลิต 1 ถึง 31 กรกฎาคม 64 จะเป็นผู้ได้เงินส่วนต่างงวดนี้นะครับ เอาละครับเมื่อประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงมาสูงมาก ชาวสวนมันก็จะได้เงินน้อยเป็นธรรมดา แต่พี่น้องเกษตรกรขายมันขายได้จริงถึง 2.46 บาท หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับอันนี้เราก็เอามาเล่าให้ฟัง ส่วนรายละเอียดว่า พี่น้องเกษตรกรปลูกกี่ไร่จะได้เงินกี่บาท เดี๋ยวช่วงวันที่ 25 กรกฎาคม 64 ช่วงสายๆของวันนี้เราจะขึ้นคลิปอีกครั้งปลูก 1 ไร่ได้กี่บาทปลูก 2 ไร่ได้กี่บาทไล่ไปจนถึง 30 ไร่นะครับ จะได้เงินส่วนต่างโอนเข้าบัญชี 1 สิงหาคมนี้กี่บาทรอชมอีกคลิปในช่วงประมาณสายๆ ของวันที่ 25 กรกฎาคม 64 วันนี้แหละครับ สายๆค่อยมาดูคลิปอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ